ขอกราบสวัสดี FC ของสายปั่นน้องเกลียวทุกท่านด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าหายหน้าหายตาไปนานหลายวันเลยนะคะเนาะขออภัย FC ด้วยนะจ๊ะไม่สบายนั่นเองนะจ๊ะเนาะ โอเคมื้อนี้มาแล้วนะสิมาทำให้เต็มที่ค่ะพี่น้องจ๋าพกทุนมาที่500คะแนนเลยนะจ๊ะมื้อนี้เนาะ ก่อนจะไปรับชมกันยังไงนะคะฝากกดไลค์แล้วกดแชร์สิ่งที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะวันนี้หนูจะมาเล่นเกมลักกี้นิโกะนะคะขอบายเลยก็แล้วกันอันดับแรก75คะแนนก่อนนะคะเนาะ ลองบายเบดเบบีกันก่อนก็แล้วกันนะว่าจะรอดไหมนะคะ <coughs> ถ้าหนูบายเบดเบบีแล้วนะคะพี่น้องจ๋าถ้าไม่รอดนะคะหนูขอกดเองเลยก็แล้วกันเนาะคิดว่าถ้ากดเองอาจจะแบบ นะคะมีแบบว่า ระทึกมากกว่านี้นะคะเนาะ โอเคมา บอลอดพี่น้อง บอลอดดอกพี่น้อง <laughs> สำหรับบายแล้วนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับ เบสหนึ่งนะคะก็น่าจะไม่รอดนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะอุ้ยได้รางวัลก้อนโตมาด้วยเฮ้ยดูดิบาย75คะแนนนะหนูจะได้ไหมทุนคืนไหมสวยงามค่ะ โอเค เฮ้ยมันรอดดอกสุดท้ายเฉยอ่ะ ดูดิอีก2รอบสุดท้ายค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้เราสามารถบายได้เลยนะคะเนาะแต่ไม่เป็นไรนะคะลองไปเองก่อนดีกว่านะคะขอเริ่มต้นกันที่เบส10ก่อนก็แล้วกันนะคะเนาะ <coughs> อันนี้คือบายเองไอ้กดเองนะคะ หนูชอบเทอร์โบนะเปิดไปเลย เทอร์โบสวยๆเลยจ้าจุกๆจ้า บื้อสวยงามลูกเอาวายมาตัวเชื่อมว่าไงเอานิดหน่อยก็เอาวะอุ้ยโอเคสวยงามเอา ซ้ำนี่เองเนาะ <coughs> แต่ก็ยังไปได้เรื่อยๆนะคะมา กว่าจะเปลี่ยนให้คิดนานเหลือเกิน บอกออกได้บอก reload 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 โอเคโอเค reload ต่อจ้าบ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง บ่อยากออกแหมข่อยบ่อยากออกพี่น้องจ้า กำลังอ่านข้อมูลว่าสั่นตายตาย อ่ะโอเค โอ้โหกว่าสิมาได้โอเคมาแล้วมาแล้วพี่น้องคือเก่าคือเก่าจ้ะไปเบสิกคือเก่า ใจก็เต้นตุ๊บๆต่อมๆคือกันนี่เนาะ หลายวันเลยนะที่ไม่ได้เล่นนะคะพี่น้องจ๋า โอ้โหเอามาเปิดเทอร์โบหน่อยลูกจ๋าดอกนี้ ถ้ามันไปไม่ไหวก็จะได้บายกันนะคะสวยงามค่ะโอเคมา ซ้ำปะ บึมบัมบึมบัมไป ไปต่อพี่น้องโอ้โห3ซองพี่น้องไปที่ละ3ซองมันซีเมนบ่ล่ะเนาะ โอ้โห เอากันไปเอากันไปไปให้เต็มที่พี่น้องจ๋าไป แล้วไปจบกันที่แตกกันละกันเนาะจะจบที่ศูนย์เลยนะคะเนาะอ่ะสวยงามมา ซ้ำไปลูกบึมบัมบึมบัมโอเค10ว่าไงโอ้ยซูชิค่ะเอ้ยโอ้ยเสียดายเอ ไม่เป็นไรนะไปต่อเลยนะคะ อุ้ยสวยงามค่ะดอกนี้นะคะคูณ2ไปเลยจ้ะ บึมบัมบึมบัมโอ้โห ยังไปได้พอไปได้นะคะ อยากกดเองแล้ว scatter ลงอะไรประมาณนี้นะ จะดีใจมากๆเลยนะคะสวยงามค่ะลูก เอาสวยงามลูกจ๋าแบบนี้ก็บันเทิงสิคะพัดมาอีกตัวหนึ่งสวยงามจ้ามันต้องเป็นแบบนี้400ไปเลยจ้าพี่น้องจ๋าจุกจุกค่ะจุกจุกค่ะแตกอะดึงดึงดึง อุ้ยแตกพี่น้องจ๋า <coughs> บอกแล้วนานๆเดี๋ยวมาที่พี่น้องจ๋าแตกอุ้ยงามหลายงามหลายค่ะงามหลายบอกแล้วบอกแล้ว ซ้ำไป ทุนมา หา100คะแนนเด้พี่น้องเนาะ เอา1,000พ่อบอ เอา1,000ก็ได้เนาะอ่ะโอเคปัดเศษก่อนสั่น อย่างน้อยก็แตกว่ะ นี่เห็นไหมถ้าดันทุลังไปนะไม่แตก สวยเลยนะ10มาสวยงาม วายแล้วตัวเชื่อมโอเคสวยงามค่ะอุ้ยสวยงามต่อลูก10มาช่อง3โอ้ยเฮ้ยเอาไปต่อไปต่อพี่น้อง ข่อยเอาซ้ำนี่เด้ ข่อยบ่เอาไลท์เด้พี่น้อง เอา1เท่าของคะแนนที่เราพกมาดีกว่าเนาะ อย่างน้อยก็ได้กำไร500คะแนนเอาไว้ต่อทุนนะคะเอาเลย เอาดีนะที่ได้อะหนูเลยหนูกดเลยหนูกดเพลิน เอา โอ้โห กดเพลินพี่น้องไป ซ้ำรอบนี้ไม่เพลินแน่เลยนะเนาะโอเค นะคะหลังจากที่หนูหายหน้าหายตาไปนานนะคะเอาแค่นี้พอนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะมาต่อกันดีกว่านะคะว่าทุน 1,000 คะแนนของหนูนี้นะคะจะต่อยอดขึ้นไปได้หรือไม่นะคะเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเกียวด้วยนะคะสิ่งที่สำคัญเลยนะคะไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ